สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่หมายรวมเพื่อนที่ห้วยโสมงเหมือนเดิมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ตกตะกับรัวๆไป ส่วน อีสกหน้าดินนี่ ปลายัง ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยว หาตกตะกับไปก่อนช่วงนี้ ตกหน้าดินช่วงนี้ก็มีแต่ตะกับกวนนะครับ ตะกับกวนแบบจัดๆมาก ตีเบ็ดลงไปนี่ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนี่เหยื่อหมดตะกร้อแล้ว ตะกับเข้ามารุมกิน โอเคก็เดี๋ยวมาเตรียมอุปกรณ์กันก่อน วันนี้มากับ ทีมงานครอบครัว ตกกันชิวๆ เหนื่อยครับเพิ่งพายเรือมาถึง <laughs> โอ้ย ไหนเอาน้ำชามากินดิ <laughs> ช่วงนี้แดดร้อนครับ ต้มน้ำชามา <laughs> พลังน้ำท่อม ช่วงนี้ถูกกฎหมายแล้วออกคลิปได้ ไม่มีดราม่า
เขามาหากินปลาหน่อยปลาใหม่ป่ะ
โอเคก็เดี๋ยว เซ็ตทุ่นเซ็ตอุปกรณ์กันก่อนนะครับ วันนี้ ตกเป็นระยะ 3.6 แบบไม้ตาย โอเคครับพร้อมลุย โดนครับ โดนครับลงไปก็โดนนะครับ กับไซส์งามๆนะครับ ที่เกี่ยวเหยื่อนะครับขนมปังฟาร์มเฮาส์ คล้องเข้าตัวเบ็ดแบบนี้นะครับ ก็ปั้นเหยื่อหุ้มก้านเบ็ด เห็นไหมเอ่ย แบบนี้นะครับ หย่อนเข้าจุด โดน
ขี้โกงหรือเปล่าวะ
<laughs> หมายนี้มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ แต่ส่วนมากจะตัวเล็กๆเยอะ ไซส์ประมาณนี้ เยอะมาก ปังเกี่ยวนะครับ ก็ ปั้นเหยื่อหุ้มที่ก้านเบ็ด เห็นไหม น่าจะเห็นนะครับ แบบนี้นะครับ โดนครับไม่นานเกินรอ ใส่งามๆครับผม เนี่ยบางทีก็เกี่ยวแค่ฟาร์มเฮาส์นะครับตก เกี่ยวชิ้นแบบนี้นะครับ บางทีก็ไม่ได้ปั้นเหยื่อ ใช้วิธีหย่อนเข้าจุดนะครับน้ำประมาณ3 เมตร น้ำค่อนข้างลึก โดนครับ
ยังวะ
<laughs> แค่ฟาร์มเฮาส์ก็กินแล้วฮะ เกี่ยวฟาร์มเฮาอย่างเดียวนะครับ กินเหมือนกัน ช่วงนี้ปลากำลังโหยเหยื่อ
กินอยู่ผู้เดียว
<laughs> ถอนครับ ลงปุ๊บกินปั๊บนะครับ <laughs> โอ้ยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ โอ้โห โคตรใหญ่
ตักมาตักมา
โคตรใหญ่นะครับ <laughs> ใหญ่ใหญ่สุดๆนะครับ โอ้โห
โกงเป่าวะ
ฝ่ามือกลางๆนะครับตัวนี้ มีคนบอกครับผมขี้โกงนะครับ ผมไม่ได้ขี้โกงครับผมเปิดโปรครับช่วงนี้ นี่โอ้ยใหญ่มาก ไซส์แบบนี้ขอสัก 10-20 ตัวนะวันนี้ ใหญ่จริงๆครับตัวนี้
ได้อยู่ผู้เดียว
ประสบการณ์มันต่างกัน
เวลาปลาไปขอเบ็ดเลย
วันนี้พาเด็กมาทัศนศึกษานะครับสองคน
เดี๋ยวนั้นกันกินแต่ผู้เดียวเว้ย
ไหนลงไปอามดิ พามาสองคนนะครับวันนี้ หาว่าผมขี้โกงอีก แหมผมไม่ได้ขี้โกงผมใช้โปร ซื้อโปรเดือนละ300นะครับ ชักเริ่มหงุดหงิด ปลาไม่กินชักเริ่มหงุดหงิดครับ สับครับโอ้โห หูย ใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้ยเอ้ยจะหลุดจะหลุดจะหลุด โอ้ยมันเริ่มเลยครับ
เดี๋ยวเริ่มจะเอาเบ็ดข่อยมานำ รุดอะ
ย้อนเลยไปละเห็นมั้ย โดนครับ <laughs>
นี่ครับ
ใส่เหล็กลงมาหน่อยครับ เอ๊ะ <laughs> ได้ปลาแล้วเว้ย
ตัวที่สาม
โอเคครับ พักเบรกกินข้าวก่อนนะครับ ชั่วโมงแล้ววะ
บ่ายโมง
บ่ายโมง นี่ก็ บ่ายโมง 20นะครับก็เดี๋ยวพักกินข้าวกันก่อน เดี๋ยวกินเสร็จก็ลุยกันต่อเลย ปลาก็ กินเรื่อยๆนะครับไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ ก็มี เข้ามาแบบ 3-4 ตัวแล้วก็ห่างไปสักพักนึง แล้วก็เข้ามาอีก กับข้าวเกาเหลาทำมาจากบ้านครับ เป็นกะละมังเลย ผัดหมี่ ไก่ย่าง วันนี้พ่อครัวไม่มา พ่อครัวบอกขอหยุดพักวันหนึ่ง ผู้เฒ่าสอน จังหวะนี้จังหวะนี้ โอ้โอ้โอ้ ตัวนี้ใหญ่ครับ โอ้ยลงคอ ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่
นี่วะ ข้างข้อเบ็ดขึ้น จับดูครับ
ดูนะครับโอ้โหไซส์ ใหญ่ทั้งนั้น
โอ้ยก็พากินสายกินขวาบ่กินตรงกลางแนว
โห ไซส์นี้ครับ นี่อาร์มตกได้ โคตรใหญ่อะ
ยังเอาไหลเอาไหลแต่เงี้ยงูเลย
โอ้ยคนฝีมืออ่อนเนาะ ว่ากันไปนะครับตามฝีมือ
โอ้โหวะ เนี่ยไม่มีกันดีวะ
ตัวเบ็ดแบบนี้นะครับ เป็นของมัตตาด
เนี่ย เอ้ย
เบอร์
มันหัวจะจม
0.8 นะครับ พอดีหา 0.5 ไม่ได้ ของเขาดีจริงๆครับแข็ง แข็งดีราคาไม่แพงด้วยนะครับ มัสตาร์ดไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ <laughs> แต่อยากแนะนำให้เพื่อนๆใช้ดูนะครับมันแข็งดี มันเปียะ เห็นไหม <laughs> กินเลยนะครับ ปาด โอเคนะครับหมดเวลากลับบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้นะครับ สำหรับชิงหลิว ตะกรับ งานวันนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ 5-6 โลเห็นจะได้ ประมาณ5 โลไม่ขาดนะครับ ก็จบไปเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็พอได้สนุกนะครับเหมือนเดิมปลากิน เรื่อยๆนะครับ ถือว่ากินไม่ค่อยจัดนะครับ ก็ยังได้เรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวเก็บของกลับบ้านก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แล้วมันถึงไหม เสร็จ
กดหยุด
เออ